ถึงเวลาบันทึกธรรมชาติกันอีกครั้งแล้วนะครับ เด็กๆ วันนี้เพื่อนของเราเนี่ยเขาไปตามหานกสวยงามชนิดหนึ่ง ที่ใครๆก็รู้จักนะครับ นกตัวนี้เขาอยู่ในวงนกแก้วนะครับเขาชื่อนกแขกเต้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะบันทึกยังไง วาดยังไง สีสันเขาเป็นยังไง เริ่มเลยนะครับ เริ่มไข่ที่หัวกันนะครับหนึ่งฟอง แล้วก็มีไข่ที่ลำตัว มันก็จะรีๆกว่า ใหญ่กว่านะครับ อีกหนึ่งชิ้น มีปีกเป็นสามเหลี่ยม ปลายแหลมยาว เขาเป็นนกที่ชอบบินนะครับ เขาจะมีปีกยาวแหลมนะครับ หางก็แหลมยาวด้วยเหมือนกัน นะครับ โครงร่างเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่รายละเอียดนะครับ ปากจะโค้งงุ้มเลยนะครับ ปากล่างเนี่ยจะซ่อนอยู่ใต้ปากบนนะครับ ตา วงสีดำในตาสีอ่อนๆออกขาวๆนะครับ ใต้คอจะมีแถบสีดำ รวมถึงที่ตรงตาด้วยดูเหมือนคล้ายหน้ากากนะครับ นิ้วมีนิ้วสี่นิ้ว เราจะเห็นเกาะ ด้านหน้าสองนิ้วด้านหลังสองนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นเกาะเนี่ยก็จะเห็นแค่สองนิ้ว เอาละครับ ดูโครง เช็คให้เรียบร้อยแล้วเราก็ ลงสีนะครับ แต่ของผมก่อนลงสีเขาตัดเส้นนิดนึงเพื่อได้เห็นชัดขึ้นนะครับ ปีกยาวปลายแหลม มีกิ่งไม้ให้เกาะสักนิดนึง นะครับ เริ่มลงสีเลย เริ่มจากที่หัวก่อน หัวเขามีสีเทานะครับ อมอมฟ้านิดนึง เราใส่สีฟ้าเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่สีเทานะครับ ไล่ตามลงมา ปากจะสีส้มอมแดงนะครับ เราใส่สีส้มเข้าไปก่อนนิดๆ เสร็จแล้วก็ ใส่สีแดงไล่ลงมา เสร็จแล้วก็ที่หน้ากากกับใต้คอเนี่ยมีสีดำนะครับ ต่อไปนะครับก็เริ่มที่ที่ปีกนะครับ ตรงประมาณหัวปีกเขาเป็นสีเหลือง เราใส่สีเหลืองเข้าไปก่อน เสร็จแล้วก็ปีกทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเขียวอ่อน อันนี้ผมก็จะบันทึกเพิ่มนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้เนี่ยมีปากสีแดง แล้วตัวเมียปากสีอะไร ตัวเมียเขามีปากสีดำครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอให้เด็กๆสนุกกับการบันทึกทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ